สวัสดีทุกคน ตอนนี้ EvoMod ห้าจุดศูนย์จุดหนึ่ง มาแล้ว แต่ก่อนจะมาลง EvoMod ผมอยากให้ทุกคนฟังผมให้จบก่อน ไม่อยากให้กอนะ ไม่อยากให้กอเพราะว่ามีบางคนลงได้และลงไม่ได้นะ อ่ะ เมื่อวันพุธที่ผ่านมา เมื่อวันพุธที่ผ่านมา สองสาม วันก่อน ผมได้สอนลงเอ่อ Moddy เก้าสิบเก้า นะ ซึ่งส่วนมากลงได้ แต่จะมีคนบางส่วนลงไม่ได้นะ ก็อาจจะเพราะว่าเคยลง EvoMod ตัวเก่ามาแล้วเกมมันอัปเดต อัปเดตเนี้ย มันอาจจะมีไฟล์ตกค้างอยู่ ทีนี้ผมอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจให้ตรงกันโดยการทำตัวเกมให้ clean นะ อ่ะ ก่อนลง EvoMod มาทำตามผมก่อน ถ้าใครไม่มั่นใจว่า clean นะทำตามผมก่อนตัวเกมอ่ะ อ่ะ ขั้นแรกเปิด Steam ขึ้นมา กดที่คลังนะครับ กดที่คลัง กดที่คลัง จากนั้นกดที่ eFootball นะครับ กดจัดการ เปิดหาไฟล์ภายในเครื่อง เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องเสร็จนะ เปิดหน้านี้ทิ้งไว้ก่อน เปิดหน้านี้ทิ้งไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้น ให้เราคลิกขวาที่ eFootball เหมือนเดิม คลิกขวาที่ eFootball กดจัดการ ถอนนะ ถอน อ่า ถอน วิธีนี้อาจจะเสียเวลานิดนึง แต่ว่าได้แน่นอนรับประกัน ถอนการติดตั้ง กดถอนไปเลย ปุ๊บ อ่า รอสักครู่ เห็นไหม ตอนนี้ eFootball มันถอนมาแล้วแต่ เห็นไหม เนี่ย เนี่ย เห็นไหม มันยังยังมีไฟล์ค้างอยู่เห็นไหม ซึ่งการถอนธรรมดาเนี่ย มันทำให้ถอนไม่เกลี้ยง เห็นไหม มันยังมีไฟล์ตกค้างอยู่เนี่ย ไฟล์ mod เห็นไหม ซึ่งบางที mod เก่าๆมันตกค้าง อ่า แล้วทำไง ให้กดมาที่ Common ตรงนี้นะ Common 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 ตรงนี้ หลังจากนั้นลบ eFootball ทิ้งไปเลย ลบอีกทีหนึ่งเนี่ย อ่า ทีนี้ mod เราเกลี้ยงแล้ว แต่ยังไม่จบ ให้กดปิดไป กดปิดไปแล้วเข้าไปที่ Document นะ เข้าที่คอมพิวเตอร์ก็ได้ แล้วกด Document ตรงนี้อีกทีหนึ่ง Document ตรงนี้นะ อ่า หลังจากนั้นให้กดคำว่า Konami อ่า คลิกขวาก็ได้ แล้วก็ลบ ลบ Konami ที อ่า ตรงนี้จะเป็นการลบไฟล์ตั้งค่าต่างๆของเกมนะ เช่น ตั้งค่าภาพ ตั้งค่าจอย ตั้งค่าอย่างนี้ ทีนี้เราเข้าเกมเราต้องไปตั้งค่าใหม่ทุกอย่างนะ อ่า เข้าใจตรงนั้นนะ หลังจากนั้นเพื่อความชัวร์ทำการ restart เครื่องหนึ่งครั้งนะ restart เครื่องหนึ่งครั้ง อ่ะ เดี๋ยวผม restart เครื่องก่อน เดี๋ยวกลับมาเจอกัน โอเค หลังจาก restart เสร็จ อย่ากดข้ามนะ อย่ากดข้ามวิดีโอนี้ อย่ากดข้ามวิดีโอนี้ เพราะว่ามันจะข้ามขั้นตอนบางอย่างไป อย่ากดข้าม หลังจากนั้นกดติดตั้ง แล้วเลือกไดรฟ์ที่จะลง แล้วแต่อันนี้สะดวก แล้วแต่สะดวก กดติดตั้ง ผมติดตั้งไดรฟ์ C ครับ อ่ะ ระหว่างนี้ก็รอมันโหลด เดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตพันทับพันเราโหลดไวอยู่เลยเห็นไหม เกมประมาณ สี่สิบกว่ากิกเนี่ยโหลด เจ็ด นาทีเองก็นั่งรอแป๊บเดียว ถ่าย TikTok แป๊บเดียวก็ครบ เจ็ด นาทีแล้วเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวตัดมาตอนโหลดเสร็จแล้วกัน โอเค หลังจากโหลดเสร็จแล้วให้เรากดเข้าเกมหนึ่งครั้งนะครับ เข้าเกมไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปตั้งจอยตั้งภาพอะไรให้เรียบร้อยนะ อย่าเพิ่งไปลง mod นะ เวลาลงเกมเสร็จอะให้เข้าเกมก่อนหนึ่งครั้งเนี่ยเห็นไหม มันจะมีการติดตั้งโน่นนี่นั่นเห็นไหมตรงเนี้ย ให้เข้าเกมก่อนหนึ่งครั้งนี่ อันนี้เด้งมา full screen กดเข้าไป เข้าเกมไป เข้ามาก็เลือกภาษาตามปกตินะครับเดี๋ยวเลือกภาษาอังกฤษ เข้าเกมมาก็ให้ตั้งค่าภาพตั้งค่าจอยให้ตามปกติของเราแล้วนะที่เราเคยตั้งอ่ะ เนี่ยเราก็ตั้งไปตั้งไป หลังจากเราตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนเราก็ได้เราก็จะได้ตัวเกมที่พร้อมเล่นแล้วนะ ทีนี้ ให้เราเข้าไปที่ evoweb นะ evoweb dot uk หรือว่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกัน หลังจากนั้นกดล็อกอินตรงนี้ล็อกอิน ก็ Google ก็ได้ง่ายดีล็อกอิน Google หรือไม่ก็สมัครใหม่ ล็อกอิน Google ไป ล็อกอิน Google เสร็จให้เราเลื่อนลงมานิดนึง เลื่อนลงมานิดนึงให้ไปที่เนี่ย page page v editing เนี่ย page v editing แล้วกดคำว่า eFootball ตรงนี้นะครับ eFootball อ่าเราก็จะเห็น EvoMod ห้าจุดศูนย์จุดหนึ่ง ตรงนี้เลื่อนลงมานิดนึงเห็นไหมกดเข้าไปเลย ทีนี้มันจะมาหน้าสุดท้ายอ่ะ ไม่รู้อ่ะ บางคนมาเห็น สองสาม วันหลังจากนั้นแล้วโพสต์มันเด้งไปไกลอ่ะเห็นไหมหาไม่เจอไหมให้เรากดมาที่หน้าแรกก่อนนะ กดไปที่หน้าแรกเลย กดไปที่หน้าแรก หน้าแรกเสร็จเลื่อนลงมาอ่ะ จะเจอคำว่า EvoMod current version ตรงนี้นะ เลื่อนลงมา EvoMod current version ก็คือกดตรงนี้จะไปสู่โพสต์ EvoMod ที่เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะ กดเข้าไปปุ๊บ ทีนี้ก็จะเด้งมาหน้า EvoMod ห้าจุดศูนย์จุดหนึ่ง แล้ว ให้เราเลื่อนลงมานะครับ แล้วกดคำว่าดาวน์โหลด EvoMod ห้าจุดศูนย์จุดหนึ่ง ตรงนี้นะครับ อ่า มันจะเด้งเว็บ MediaFire นะ ถ้าไม่ได้เด้งเว็บนี้ก็กดปิดไปนะ ให้มันเด้งเว็บนี้ หลังจากนั้นกดดาวน์โหลดตรงนี้นะ สามจุดแปดเก้า กิกะไบต์กดไป อันนี้โฆษณาปิดปิดไปได้เลยนะครับ โฆษณาเนี่ย อ่า มันจะดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวโหลดเสร็จเดี๋ยวตัดมานะครับ ตอนนี้โหลดเสร็จแล้วให้เรากดเปิดโฟลเดอร์ที่ดาวน์โหลดดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ อ่ะ มันเด้งงี้ใช่ไหม เด้งงี้ให้เราคลิกขวา แล้วก็แตกไฟล์อันนี้ได้เลยนะ แตกไฟล์เนี่ย EvoMod เนี่ย กดแตกไฟล์ รอสักครู่ โอเคทุกคนหลังจากแตกไฟล์เสร็จแล้วให้กดเข้าไปดูนะครับ อ่ะก็จะมีสามอันนี้ไหม หลังจากนั้นเหมือนเดิมให้เปิด Steam ขึ้นมา คลิกขวาที่ eFootball จัดการ แล้วก็เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องตรงนี้ โอเค อันนี้จะได้โฟลเดอร์เกมขึ้นมาขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เราคัดลอกนะครับ คัดลอกอันเนี้ยที่เราเพิ่งแตกไฟล์เมื่อกี้เนี้ยคัดลอกไป แล้วก็มากดวางตรงนี้ แล้วกด replace ไปนะครับ อ่ะทีเนี้ย อันนี้เป็นการลง mod เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้มันเป็นฟอนต์พิเศษสำหรับ mod อ่ะ ซึ่งเราไม่ชอบนะ เราจะไปเอาออก ก็คือเข้าไปที่ Page Console Page Console นี่ Content พี เอ เค แล้วก็เข้าไปที่ mod อ่า หลังจากนั้น เราก็จะลบตัว EvoMod EvoMod Font เนี่ย EvoMod เอฟ เอ็น ที พี พี เอ เค เนี่ยอ่ะเราจะลบตัวนี้ เราจะลบตัวนี้ออกนะ ปึ๊บ delete ไป โอเค เราก็จะลบฟอนต์ของเขาออกนะ ก็จะเป็นแบบฟอนต์ค่าเริ่มต้นของเกมนะ จะได้แบบคุ้นตา เสร็จแล้วให้เรา อันเนี้ยลบทิ้งได้เลยนะ ลบเสร็จลบทิ้งได้เลยเนี่ย จะได้แบบไม่เปลืองเนื้อที่เครื่องเราลบทิ้งได้เลยนะ หรือว่าใครจะเก็บไว้ก่อนก็ได้ อันนี้ลบทิ้งได้เลย หลังจากนั้นให้เราลองเข้าเกมกันดู อ่ะพอเข้าเกมมาก็เห็นแล้วไหมว่าเนี่ยโลโก้พรีเมียร์ลีกแมนซิตี้ลิเวอร์พูลอะไรครบแล้วเนี่ยสเปอร์อาร์เซนอลเบรนท์ฟอร์ดเชลซีพรีเมียร์ลีกก็มาครบนั่นแบบอิตาลีนะเห็นไหมแอตแลนตายูเวนตุสอะไรเงี้ยมาครบ แล้วก็อีกอ่ะสเปนสเปนนี่สเปนลีกสเปนก็มาดริดแอตเลติโกอะไรเงี้ยครบนะ แต่มีอันหนึ่งที่ผมสังเกตนะ ที่เขายังไม่ยอมอัปเดตให้ก็คืออ่าบาเยิร์นมิวนิกนะ อาจจะต้องรอก่อนนิดนึงเห็นไหมบาเยิร์นมิวนิกยังเป็นโลโก้นี้อยู่เลย ต้องรอ patch ต่อๆไปแล้วกันบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยอย่างแม็กโทมิเน่เนี่ยนาโปลีอะไรก็มีให้เห็นไหมยูเวนตุสบาเยิร์นมิวนิกเขายังไม่อัพให้นะ ก็ต้องรอก่อนเนี่ยจูดจูดกับเบลนี่ก็เป็นมาดริดแล้วเห็นไหมมีโลโก้ให้แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นลิเวอร์พูลแล้วกันมาดูที่ห้องแต่งตัวนะ สวยงามนะ เสื้อสีสันสวยงาม สีแดงสีขาวนะเห็นไหมสวยงามสวยงามอ่ะเดี๋ยวมาดูในเกมกันว่าเป็นยังไง เอาเป็นลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลแล้วกัน เอ้ยมาถูกตัวเลยนะกอร์ดอนนี่โดนใบแดงนะ มาถูกตัวซะด้วยนะเวอร์จิลฟันไดเฮ้ย เสื้อสวยว่ะ ใช้ได้ เสื้อสวยเสื้อสวย เป็นอาดิดาสนะเสื้อใหม่อาดิดาส นี่อ่ะมาดูกันชัดๆเสื้อเห็นไหม
Thanks, Peter. Hello, everybody. Uh, ready to see what unfolds in this one now.
ใครวะ เนี่ย อิกิติเก้เหรอ ใช่ไหม โอ้โหหน้าไม่
Well, it looks like a big game, sounds like a big game.
เหมือนวะ หน้าไม่เหมือนแฟน
Everyone involved is absolutely up for it.
ลิเวอร์พูลรอหน่อยนะอิกิติเก้หน้ายังไม่อัพ
It is a monster matchup.
Jim Beglin. Well, on the face of it, Peter, we would appear to have
นี่นี่โตนา ลี่
high caliber meeting with
นะเสื้อนิวคาสเซิลสวยไหม
very little at stake.
สวยจัด นี่แดนเบิร์นแดน
But then you consider a, a chance for one or two of the fringe players to get a look in, and this becomes a big incentive.
เบิร์น นะเสื้อนิว คาสเซิลนะก็ นี่ ข้างหลังดูข้างหลังบ้างแดนเบิร์น
It changes the dynamic.
โอเคคม ชัดสวยนะ
So there's plenty at stake for them, which will do no harm to the energy levels
ผมก็ไปลอง เล่นออนไลน์มาแล้ว เล่นได้ปกติเหมือนเดิมนะ
and the overall conviction, and hopefully the style of contest.
EvoMod ไว้ใจได้อยู่แล้ว ไม่มีปัญหา นี่ก็คลิปนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกัน
You can see it's already started here.
หวังว่าทุก คนจะเข้าได้นะ โดยเฉพาะเอเลนไลเนอร์เอเลนไลเนอร์ ถ้าดูคลิปนี้ช่วยเม้นด้วยนะ <laughs> ว่าได้หรือยัง ได้หรือยังนะ เห็นลบเกมไป สามสี่รอบแล้วนะเอเลนไลเนอร์ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน ขอให้ทุกคนโชคดีในการลง mod ขอให้เล่นได้ทุกคนนะ ผมคิดว่าผมสอนแบบละเอียดมากแล้วนะ สอนแบบละเอียดนะนะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ